สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และการโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
วันนี้หัวข้อของเรานะครับเกี่ยวกับปัญหาของเชลซีนะก็โอ้โหฤดูกาลนี้เนี่ยปลดโค้ชก็แล้วเปลี่ยนโค้ชใหม่ตั้งโค้ชชั่วคราวเข้ามาก็แล้ว ยังไม่ได้เห็นสถานการณ์ที่ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือการแพ้เรอัลมาดริดนะครับในนัดที่สองของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตกรอบไปในลีกเนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่าไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะลุ้นยากแล้วนะครับก็น่าจะต้องแบบประคองตัวให้มันจบซีซั่นนี้ไปก่อน
ถูก
นะแต่ว่าปัญหาที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยคือนะคนที่เข้ามาเป็นชั่วคราวไปจนจบซีซั่นก็ไปดึงเอาแฟรงค์แลมพาร์ดนะมาหลังจากที่ปลดทางแกรมพอตเตอร์ออกไปนะครับแต่ว่าสี่นัดที่แลมพาร์ดคุมทีมก็คือแพ้ทั้งสี่นัดเลย
แพ้รวด
ใช่ครับนี่แหละคือเรื่องราวที่เราต้องมาพูดถึงกันว่าโอ้โหทำไมมันถึงเป็นแบบซีซั่นที่น่าจะล้มเหลวที่สุดซีซั่นหนึ่งของเชลซีเลยก็ว่าได้
ครับ
อืม
นะครับมันเกิดขึ้นจากสาเหตุใดบ้างแล้วก็เรื่องของระบบการเล่นเนี่ยมันมีอะไรต้องปรับปรุงนะการเสริมธงเสริมทัพเพิ่มเติมต้องขายออกต้องซื้อเข้ายังไงบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับเริ่มที่
ครับ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับผม
ขวดนี้นะครับขอบพระคุณ
อย่าลืมเติมความสดชื่นนะ
นี่เลย
วันนี้ขอคำว่าโบลี
โบลี่
ครับผม
สวยแล้วโบลี่นะครับ
เออนะแล้วก็อย่าลืมครับ KBank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ อย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากนี่ด้วยครับ รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัดมาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกโดดเด่นชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันและชุดสติกเกอร์ จี แอล Next Edition เสริมเอกลักษณ์ด้วยวัสดุตกแต่งคอนโซลและแผงประตูเคฟล่าเพลิดเพลินกับจอ เจ็ด นิ้วรองรับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect พร้อมระบบความปลอดภัยครบครันพบกันได้แล้วที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับผม
ครับผมนะผลงานที่เกิดขึ้นสำหรับเชลซีในตอนนี้อาจจะพูดได้ว่าเป็นผลงานที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายปีนะครับหรือสื่ออย่างต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะให้คำว่าแย่สุดในรอบทศวรรษเลยก็ว่าได้เพราะมันตกต่ำจริงๆนะครับก็เมื่อคืนนี้หลังจากที่เชลซีพ่ายแพ้ต่อมาดริดมา
อืม เออ
ศูนย์สอง สกอร์รวมเนี่ย ศูนย์สี่
อืม
ยิงไม่ได้เลยสักลูกเดียวในการเจอกันทั้งสองเลกนะครับแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านไม่ได้ส่งผลให้ ทีมเก็บผลการแข่งขันที่ดีขึ้นได้นะครับ ก็ตกรอบ ยู ซี แอล รอบ แปด ทีมสุดท้ายไปแล้ว เป็นที่ชัดเจนนะครับว่านี่จะเป็นหนึ่งในซีซั่นที่พวกเขามือเปล่าแล้ว จะไม่ได้ลุ้นอะไรต่อไปแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าบอลลีกคัพ เอฟ เอ คัพ ก็ตกรอบก่อนหน้านี้ไปนานมากๆ ส่วนในเรื่องของ premierleague ก็อยู่โซนล่างของตาราง
อืม
นะครับ ไม่ได้มีลุ้นอะไรในการไปลุยในเกมยุโรปแล้ว แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ กับผลงานในลีกเนี่ย โอ้โห อยู่อันดับ สิบเอ็ด เล่นไป สามสิบเอ็ด เกม เก็บได้เพียง สามสิบเก้า คะแนน
อืม
ก็มีแต้มใกล้โซนตกชั้นมากกว่าพื้นที่ top four ซะอีกนะครับ อาจจะเป็นซีซั่นที่อย่างที่เราว่ากันแหละ มันย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ
เราเคยเห็นเชลซีในยุคคอนเต้ ปีที่โดนปลดเนี่ยคืออันดับสิบ
อืม
ตอนนั้นแต่ตอนนี้ถือว่าแย่กว่าในในตอนนั้นด้วย
อืม
ใช่
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเชลซีในภาพจำของแฟนๆ หลายๆคนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นทีมแบบพอเปลี่ยนแปลงปุ๊บมักจะดูดีขึ้น
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็แต่ว่าพอมาในครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ว่ายังไม่ดีขึ้น
มันไม่ใช่อัปเกรด มันเป็น downgrade ซะมากกว่านะครับ
อืม ใช่นะตอนนั้นอันดับ สิบสี่ ใช่ไหม ในปีของคอนเต้
ครับ
นะครับ ก็ อันดับ สิบ อ่าอ่าคุณฮิดดิ้ง
กูสฮิดดิ้ง
ฮิตดิ้งฮิตดิ้งอ่า
อ่าคุณฮิดดิ้งนะครับแต่นั่นก็ถือว่าเป็นปี
อ่า
อืม
ที่ที่ล้มเหลวเหมือนกันนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยพอมามันมีมากกว่าเรื่องของอันดับตารางคะแนนอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องของรูปเกมแล้ว
อืม ครับ อ่า
นะครับ เป็นเรื่องของรายละเอียดในเกมแล้วที่โอ้โหมันดูแบบ นะหลายอย่างมันย่ำแย่พร้อมกันไปหมดเลย
อืมใช่ แต่ว่าเอาเอาด้วยผลงาน สิบเอ็ด นัด สามสิบเก้า แต้มที่ อยู่ใกล้โซนตกชั้นมากกว่าโซน top four อ่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่ผมว่ามันก็หนักกว่าตอนนั้น หนักกว่ากูทิดดิ้งแล้วผมรู้สึกว่าถ้านับกันที่ความโกลาหลผมว่าอันนี้วุ่นวายกว่าเยอะเลย
อืม อืม คือหลายเรื่องอ่ะ
นะโดยส่วนตัวผมว่าอันนี้วุ่นวายกว่าเยอะ
ใช่
นะฮะ อ่าก็อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้ ในเรื่องของซีซั่นอันโกลาหลที่เกิดขึ้นกับเชลซีแล้วก็ยุคต้องบอกว่าเป็นปีแรกของท็อดด์ โบลี่เจ้าของใหม่ด้วยเนี่ย
อืม
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราลองไล่เรียงจากจุดเริ่มต้น จากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นจุดที่มันวุ่นวายมันไม่ดีมันพลาดไปหมดมีอะไรบ้าง
เชิญครับ
เอาตั้งแต่อันแรกเลยครับการเลือกเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เหมือนจะรวดเร็วเกินไปเข้ามาแล้วเหมือนแบบ ต้องการบริหารงานโดยทันทีเบ็ดเสร็จแต่ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงแบบเร็วเกินไปการให้โอกาสบางคนน้อยเกินไปก็เป็น ดาบสองคมเหมือนกัน โบลี่เข้ามาครับก็สื่อเขาใช้คำว่าสกายสปอร์ตใช้คำว่าเหมือนแบบอยากจะเหมือนสตัมป์ตัวเองให้เห็นแล้วว่าฉันเข้ามาแล้วแบบต้องการเปลี่ยนแปลง
อืม
ทีมในยุคใหม่อันนี้นะก็มุ่งมั่นเอาจริงแต่การปลดอย่างเช่นมารีน่ากานอฟสกายาซึ่งก็เป็นคนที่โอ้โหเป็นผู้บริหารก่อนหน้านี้ที่คอยดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะแล้วก็บริหารจัดการต่างๆอ่ะ
ครับผม
อืม
เขาก็ทำผลงานมาตลอดแบบแต่มาถึงไปปลดเลยมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วเราจะจำได้ว่าช่วงแรกที่เข้ามา โบลี่เหมือนไปเป็นผอ.กีฬาเองด้วยซ้ำในช่วงแรกซึ่งซึ่งมันมันดูแล้วแบบผิดคาดจากที่ทุกคนคิดว่าควรจะต้องใช้มืออาชีพก่อนแต่เจ้าตัวลงมาบริหารเองซึ่งก็นั่นเป็นหนึ่งหนึ่งเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเรื่องที่สองก็อย่างที่เราทราบกันเรื่องของโทมัสทูเคิล
อ่า อืม
ก็แป๊บเดียวปลดฮะเข้ามานี่คือกุนซือเอาจริงเป็นตำนานแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าเข้ามา
อืม อืม
พาเชลซีประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด
ครับ
แต่ให้โอกาสคุมทีมประมาณแค่ หก นัดเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเราดูกราฟิกตัวนี้
อืม
จะเห็นเป็นไทม์ไลน์เลย จะเห็นว่าทูเคิลได้รับโอกาสแค่เส้นแรกครับ ประมาณ หก นัดเท่านั้น
อืม
จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นพอตเตอร์และให้โอกาสพอตเตอร์ยาวมากเลย
อืม
เราแล้วเราจะเห็นว่าตารางคะแนนอาจจะมีช่วงที่ขึ้นไป peak สุด แค่ช่วงที่พอตเตอร์
แรก
พอตเตอร์เข้ามาคุมแรกๆนะฮะอยู่ที่ สี่
ๆ อืม
แล้วหลังจากนั้นพอร่วงเนี่ยมีแต่กราฟลง
การที่พอตเตอร์เข้ามาแล้วพาทีมกระเตื้องขึ้นมาอยู่อันดับสี่มันก็
อ่า
ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหทีมดีขึ้นอย่างแบบผิดหูผิดตา
ครับ
มากไปไปกว่าในยุคของทูเคิลนะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นพออันดับสี่ผ่านพ้นนะช่วงหลัง
โอ้
matchday ที่สิบเป็นต้นไป
กราฟมันดิ่งอ่ะ
ใช่กราฟมันเริ่มดิ่งลงมาเรื่อยๆครับจนมากระทั่งถึงกราฟของแลมพาร์ดสื่อก็บอกว่าหัวข้อต่อมาเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องของการไปแบบยึดติดนะกับพอตเตอร์มากจนเกินไปแล้วก็บวกกับการเลือกแลมพาร์ดเข้ามาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการเลือกที่ผิดหรือเปล่า
อืม
อืม
ครับ
นะครับการให้โอกาสเป็นเรื่องสำคัญครับแต่ว่าถ้ามันมองเห็นจุดที่ว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วไปฝืนให้โอกาสมันนานเกินไปทั้งที่ควรปลดออกแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งกุนซือที่แบบมีประสบการณ์มาช่วยกู้สถานการณ์ตอนที่ยังมีลุ้น top four หรือว่ามีลุ้นในรายการอื่นๆเนี่ยจะดีกว่าไหมแต่กว่าจะไปปลดพอตเตอร์นะครับก็หมดหวังในการลุ้น top four มันยากมากแล้ว
สิบกว่าแต้มแล้วตอนนั้น
อืม
ใช่นะทำให้ตัวนักเตะเองเนี่ยก็ในเมื่อเล่นไปมันไม่มีหวังอ่ะผมว่าแรงกระหายลึกๆมันก็คงลดน้อยลงไปด้วยช็อตต่อมาครับก็คือปลดช้าไม่พอนะเหมือนกับว่าไม่เร่งหากุนซือระดับท็อปเข้ามาแทนด้วยแต่เลือกที่จะไปเอาตำนานอย่างแลมพาร์ดมาคุมทีมเป็นรอบที่สอง
อืม
เอาจริงๆเนี่ยในมุมของแฟนๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าคำรบแรกของแลมพาร์ดกับเชลซีมัน work
จ้ะ
แล้วไปดึงกลับมาเป็นกุนซือชั่วคราวอันนั้นน่ะมันสมเหตุสมผล
พอได้ลุ้นหน่อย
ใช่แต่ทีเนี้ยไอ้รอบแรกที่คุมน่ะก็ยังไม่
อืม
ใช่
ดีแล้วพอไปคุมเอเวอร์ตันก็ไม่ดีอีก
แทบจะตกชั้นเลยตอนนี้
ใช่นะครับแล้วก็เลือกเลือกแลมพาร์ดเข้ามาโอเคเข้าใจเพราะว่ามันช่วงเวลามันค่อนข้างคาบเกี่ยว
ครับ
แต่คุณอย่าลืมว่าคุณแต่งตั้งแลมพาร์ดเข้ามามันยังมี ยู ซี แอล ให้ลุ้นอยู่โอเคเจอกับมาดริดเนี่ยมันยากแน่นอนแหละแต่ว่ามันก็ไม่แปลกที่แฟนบอลจะไปคิดว่าอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นกุนซือคนอื่นนะที่มีประสบการณ์มากกว่าแลมพาร์ดฝีมือดีกว่าแลมพาร์ดเนี่ยจะต่อกรกับมาดริดได้ดีกว่านี้ไหม
อ่า
คนก็มองไปที่นาเกลส์มัน
ก็น่าคิดเหมือนกัน
เอนริเก้พวกเนี้ยอย่างน้อยน่าจะมีรูปเกมที่พอต่อกรกับทีมในยุโรปอย่างมาดริดได้
อืม
แต่พอเป็นแลมพาร์ดก็เรียบวุฒเลย
อืม ใช่
แต่การที่รอไม่รู้มันจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือเปล่าไง
อืม
ใช่
อืม
แต่หลักๆก็ผมว่าสื่อชี้ไปที่การที่ยึดติดกับพอตเตอร์นานเกินนั่นแหละ
นานเกินไป
ที่แบบหลายๆคนก็แบบโหโบลี่ต้องยอมรับนะว่าที่ตั้งพอตเตอร์มันผิด
อืม
แล้วถ้าเกิดมันมันดำดิ่งนั่นเนี่ยต้องรีบปลดก่อน
อืม
ครับ
ที่มันจะยิ่งลึกลงไป แต่ว่ารอนานเกินสุดท้ายไปในวันที่สาย
อืม
อ่ะ
ครับผม
นะฮะ อ่ะอีกเรื่องนึงครับก็คือเรื่องของการทุ่มเสริมทัพ อันนี้เป็นไฮไลท์ของเชลซีประจำฤดูกาลนี้เลย คือการที่ ทุ่มเยอะมากเป็นเจ้าสัวลอนดอนของจริงนะฮะแต่ว่าสุดท้ายผลลัพธ์หรือว่าการตอบโจทย์มันไม่ถึงที่คาดเอาไว้
อืม อืม
เชลซีทุ่มเงินในตลาดสองรอบไปมหาศาลนะครับแต่หลักหกร้อยล้านปอนด์ตั้งแต่ซัมเมอร์กดไปสองร้อยเจ็ดสิบแปดล้านปอนด์นะครับต่อในมกราคมที่โอ้โหพยายามช่วยพอตเตอร์แบบเต็มที่ทุ่มไปอีกนะครับสามร้อยยี่สิบสามล้านปอนด์เยอะมากจำนวนตัวเลขครับเซ็นเป็นสิบ สิบคนนะแต่ในแง่ของความคุ้มค่าการตอบโจทย์ยังไม่ถึงขั้นครับผลงานของทีมไม่ได้ดีขึ้นแบบที่ควรจะเป็นนะครับเรามาลองไล่ชื่อนักเตะที่ซื้อมาแต่ละคนเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่ายังไม่เห็นว่ามีคนไหนที่แบบเป็นนักเตะที่เปลี่ยนทีมยก
มีไหมฮะ นี่
อืม
ระดับได้แบบมีนัยสำคัญเรามาดูที่กราฟตัวนี้นะครับแพงสุดในตลาดที่ผ่านๆมาก็ต้องเป็นเอนโซ เฟร์นันเดสแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับ หนึ่งร้อยหกจุดแปด ล้านปอนด์มีมิไฮโลมูดริกนะครับปีกซ้าย แปดสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์เวสลีย์โฟฟาน่ากองหลังเนี่ยเจ็ดสิบห้า ล้านกูคูเรย่าครับเอาจากไบรตันมาโดนโกงราคาไปหกสิบสาม
อืม
มีไรมสเตอร์ลิงนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านเบนวาบาเดชิลนะครับโหนี่ก็สามสิบห้า ล้านนะคูริบาลี่นะครับสามสิบสี่ ล้านมูดิเอเก้พวกนี้ยี่สิบเก้า ล้านแล้วก็รองลงมาอีกหลายคนมาก
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่าทุ่มขนาดนี้
ความคาดหวัง
ต้องความคาดหวังมันคือระดับแชมป์เลยนะ
อืม
แต่กับผลงานตอนนี้อันดับสิบกว่าเนี่ยมันก็ผิดคาดมากๆ
คือเราเรามองมองสองสองมุมแบบนี้แล้วกันนะครับ คือเสริมเนี่ยมันมีทั้งเสริมช่วงซัมเมอร์แล้วก็เสริมช่วงตลาดหน้าหนาวด้วย
ใช่
อืม
ถูกไหมคือเราเอามาประกอบกันว่าเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ลงทุนไปเยอะนะเอาซัมเมอร์ก่อนเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์
ครับ
นี่คือที่ลงไปในช่วงซัมเมอร์ แต่พอเอามาเปรียบเทียบกับไอ้ข้อเมื่อสักครู่เนี่ยกับการให้โอกาสทูเคิลคือผมว่ามันมันไม่สอดคล้องกันเข้าใจไหม
ใช่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ให้ทูเคิลแค่หก หก หกนัด
หกนัดอะ
อ่า
คือถ้าเกิดว่าคุณไปเสริมด้วยการทุ่มแบบตัวเลขเท่านี้คุณก็ต้องให้โค้ชในการแบบปรับจูนหน่อย
ได้ได้จูน
มันต้องมีเออนักเตะคนใหม่เข้ามานะมันต้องมีคนนั้นคนนี้
อืม
แต่การที่คุณทุ่มไปเกือบเกือบสามร้อยแล้วคุณให้โอกาสหกนัด ผมว่าดูดูใจร้ายเกินไป
อ่า
นะสวนทางกันนะใครจะไปรู้อ่ะสมมุติว่าทูเคิลอยู่ยาวกว่านี้หน่อย แล้วเขาได้มีโอกาสแก้ตลาดในเดือนมกราคมอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนั้นเป็นพอตเตอร์
อ่าฮะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทูเคิลแล้วมาได้เงินก้อนนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ไม่แน่มันอาจจะน่ากลัวกว่านี้ก็ได้
เน้นๆจริงซึ่งซึ่งนอกจากในส่วนของการเสริมแบบอุตลุดแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นซีซั่นเป็นต้นมานะครับเชลซีมีการเปลี่ยนแปลง
นะครับ
line-up ทีมไปกว่าหนึ่งร้อยสิบสองครั้ง
อืม
เป็นร้อยกว่าครั้งนะจากสามสิบเอ็ดเกมใน
อืม
ลีกนะครับซีซั่นนี้มากกว่าทีมอื่นไปเยอะมากเลยแถมในการเปลี่ยนแปลงทีมรวมกันเนี่ยก็มีผู้เล่นที่ต่างกันลงมาถึงสามสิบสองคนแล้วก็มีการเล่นแบบเปิดตัวนักเตะแบบครั้งแรกถึงสิบหกคนด้วย
อืม
เดบิวต์อะนะฮะ
เดบิวต์กันโอ้โหอุตลุดอะนะ
อืม
คือมัน
ช่วงหนึ่ง
พอเห็นตัวเลขตรงนี้มันแปลว่านักเตะใหม่เยอะ แล้วก็เปลี่ยนทีมในแต่ละนัดบ่อย
ใช่
อ่า แล้วผู้เล่นเล่นไป สามสิบสอง คนนี่เรียกได้ว่าตั้งแต่ตัวสำรองตัวใหม่ตัวจริงตัวอะไรเปลี่ยนกันหมดมีปัญหาบาดเจ็บด้วยอะไรมันอาจจะรุมเร้าแต่คือมันแบบใช้ สามสิบสอง คนมันเยอะมากเลยนะ
ซึ่งแปลว่า มันคือการที่ยังหาทีมที่ลงตัวไม่ได้
อ่ามันแปลงออกมาเป็น
อืม
ใช่
ผลลัพธ์แบบนั้นด้วยทั้งๆที่ทุ่มไปเยอะขนาดนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
ครับ
โอ้โห หนัก
อืมนะครับอ่ะข้อสุดท้ายปัญหาไล่ไทม์ไลน์มาจนถึงนี่แล้ว แต่เราเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ <laughs> เป็นการบ้านที่เชลซีต้องแก้ต่อด้วย
ครับ
ไปจนถึงช่วงซัมเมอร์นะครับ
อืม
เพียบเลย เมื่อทุ่มเงินไปมหาศาลขนาดนี้เราเคยได้ยินข่าวกันแล้วใช่ไหมครับ เรื่องที่สโมสรขาดทุนมา สองสาม ปี แล้วก็พอทุ่มเยอะขนาดนี้แน่นอนซัมเมอร์นี้อาจจะต้องถูกบังคับขาย เพื่อที่จะได้สอดคล้องกับกฎการเงินของ premierleague ด้วย ดังนั้นเนี่ยการบ้านอย่างแรกมาเลยคือต้องเคลียร์นักเตะไอ้สามสิบกว่าคนเนี่ยต้องเคลียร์ให้มัน
ขาออกก่อน
ให้มันกลับมาอยู่ในขนาดทีมที่พอเหมาะพอสม นั่นคืออย่างแรก อย่างที่สองเรื่องโค้ชเราพูดไปแล้วว่าเดี๋ยวคงต้องตามหาโค้ชใหม่กุนซือคนใหม่ แต่ตราบใดก็ตามที่ยังไม่ชัวร์ว่ากุนซือเป็นใคร สังเกตไหมทีมที่ยังไม่ชัวร์เรื่องกุนซือเป็นใคร การซื้อนักเตะมันก็ยาก
ใช่
เรื่องแนวทางเรื่องต่างๆ นักเตะถามอ่าแล้วฉันไปโค้ชจะเป็นใครตอบไม่ได้นี่ก็
อืม
ก็นักเตะนักเตะก็รู้สึกเอ๊ะฉันจะไปดีหรือเปล่า
เคว้งอ่ะ
มันก็มีอย่างนั้นบ้างเหมือนกันถูกไหม
ครับ
ดังนั้นกว่าจะได้กุนซือใหม่เราไม่รู้ว่าตอนไหนนะที่จะต้องแบบมีการยืนยันเนี่ย
คือเอ่อโค้ชใหม่นอกเหนือจากเรื่องของคือถ้าเป็นระดับท็อปเนี่ยนะเขาก็อาจอาจจะมองไปเรื่องโควต้า ยู ซี แอล ด้วย
อืม
นะครับส่วนหนึ่งแต่ผมว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ไป
ใช่
ยู ซี แอล แล้วคุณจะไปดึงโค้ชฝีไม้ลายมือดีมาไม่ได้ไม่ใช่
รวมถึงนักเตะด้วยนะอืม
ใช่นักเตะด้วยนะครับมันก็อาจจะมีบางคนที่รู้สึกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาทีมไปก็ได้
ใช่ ถูกต้อง
มันก็จะมีกลุ่มนั้นแต่ว่ามันก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็จะยากไปอีกระดับหนึ่ง
อ่าเพิ่มความยากไปนิดนึง
ถ้าเป็นโค้ชอ่ะผมว่าเงื่อนไขเดียวกับนักเตะเลยคือมันก็ต้องหาสิ่งอื่นที่ไปดึงดูดอย่างเช่นเม็ดเงิน
อืมอืม อ่า
เรื่องของค่าเหนื่อยนะถ้าสมมติอ่ะคุณมีโควต้า ยู ซี แอล รองรับอยู่ค่าเหนื่อยอาจจะแบบอ่ะระดับประมาณนี้
drop ได้นิดหน่อย
อ่ะ drop ลงมาหน่อยแต่ว่าพอไม่มีมันก็ต้องไปบิดสู้กับทีมอื่นอ่ะสมมุติว่าอันนี้คือยกตัวอย่างนะเรายังไม่รู้ว่าสเปอร์จะได้ไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าสเปอร์ได้ไป
แต่ถ้าไม่มี
ยู ซี แอล
โอ้ในงานงานงอกเลย
อ่ะอันนี้ก็การไปดึงโค้ชถ้าเกิดว่าสนใจโค้ชเดียวกันเชลซีก็อาจจะต้องสู้ด้วยแง่มุมอื่น
อ่า
เพราะว่าอย่าลืมว่าการซื้อนักเตะมันก็จะทุ่มแบบนี้ไม่ได้แล้วไง
ถูก
นะมันก็จะทุ่มต้องต้องน้อยลงกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเอาปัจจัยอื่นเข้ามาสู้และต้องเป็นค่านงค่าเหนื่อยที่ต้องไปเพิ่มให้กับโค้ชหรือว่ากับนักเตะที่ต้องเสริมเข้ามาแทนมันก็จะมีความยากเนี่ยเราถึงเราถึงต้องมานั่งคุยไงว่าเนี่ยก่อนที่คุณจะแต่งตั้งแลมพาร์ดเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปเอามาเลยนะคุณไปปิดดีลมาได้เลยอย่างเอนริเก้หรืออย่างนาเกลส์มันเนี่ยมันจะดีกว่าไหม
นึกภาพออก อืม
อืมอย่างน้อยถ้าเกิด
อืม
อืม
ต้องเล่นเพื่อสุขภาพจริงๆ อย่างน้อยจะได้บวกแบบทิศทางว่าเออการบ้านต้องทำอะไรยังไงแก้ยังไง
อ้าว ใช่แต่คุณมีโค้ชแล้วไง
เออ
เออคือต่อให้มันจบในแบบเนี้ยต่อให้ซีซั่นนี้มันจบแบบนี้เลยนะต่อให้คุณตั้งเอริเก้หรือตั้งนาเกลส์มันเข้ามาแล้วอาจจะไม่ได้ดีกว่าแลมพาร์ดอันดับอาจจะไม่ได้แซงขึ้นมาเป็น
อ่า
top four แต่ยังอุ่นใจได้อย่างหนึ่งว่าคุณมีโค้ชแล้ว
อ่า
ระดับท็อปด้วยนะ
ใช่ระดับ top แล้วแต่เนี้ยเดี๋ยวพอแลมพาร์ดพ้นวาระไปนะหมดช่วงที่เขาคุมชั่วคราวไปเนี่ยก็ต้อง ไปพยายามเพื่อหาคนอื่นโดยที่มีโจทย์และเงื่อนไขที่มากกว่าเดิม
อืม อ่า
ถูกต้อง
ครับ
อืม
นะอ่ะทีนี้เราสรุปกันหน่อยว่าซีซั่นนี้ของเชลซีที่มันค่อนข้างพังค่อนข้างโกลาหลหรือเราจะเรียกคำว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับคิดว่าหลักๆมันมาจากอะไรอ่าคือคิดว่าไงกันคือถ้าถามผม
คือจริงๆอ่ะต้องต้องถามปีเตอร์โบ๊ทเรื่องเนี้ย
ใช่แต่แต่ถ้าถามคนนอกแบบผมเนี่ยมันพอเราอ่านในทุกๆข้อเหล่านี้มาผมว่ามันก็ต้องย้อนตั้งแต่มันจะไปว่าด้านล่างอย่างเดียวไม่ได้ผมว่ามันต้องขึ้นไปข้างบนจากการบริหารผมว่ามันชัดเจนว่ามีการตัดสินใจที่ผิดพลาด
ด้านบนด้วย อืม
หลายต่อหลายภาคส่วนเหลือเกิน
ครับ
คือเอาถ้าถ้าถามในมุมผมที่เป็นแฟนบาร์ซ่าแล้วสู้กับเชลซีมาในตลาดซัมเมอร์
อืม
ผมรู้สึกว่าเป้าหมายที่เชลซีเอามาเนี่ยโอเคอาจจะเป็นนักเตะที่เขา scout ตามดูฟอร์มอยู่แล้ว แต่ผมว่ามันไม่ใช่เป้าแรก
อืม
อืมอืมอืม
ในหลาย ๆดีล
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าเป้าแรกเนี่ยมันคือคนที่ไปสู้ไปบิดสู้กับกับทีมอื่น กับบาร์ซ่าด้วยหรือกับทีมอื่นด้วยนะอย่างเช่นมิไฮโลมูริกเนี่ยเราได้ยินชื่อกันมานะแล้วก็เป็นเป็นเป้าของอาร์เซนอลก็อยากได้ด้วยแล้วเชลซีก็ไปไปดึงมา แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกๆนะก็แบบดึงมา
อืมอืม
หรืออะอย่างใครอะบาเดชิลนะหรือว่าอะอย่างแต่เอนโซเนี่ยเข้าใจได้เพราะว่าเล่นดี
อ่าเล่นดีอืม
อามาแล้วเล่นดี <coughs> นะครับหรือตัวอื่นที่มันยังเสริมแล้วไม่ตอบโจทย์อย่างโอบาเมยองอย่างเงี้ยที่ไปไปดึงมาเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ได้แบบเป็นเอามาแล้วไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยมันก็มองได้ว่าเออมันก็เป็นตัวเลือกที่ที่ไม่ได้ถูกเห็นลำดับความสำคัญอันแรกๆ
อืม อืม
ครับ
ใช่
อืมส่วนส่วนส่วนผมผมคงต้องขออนุญาตนะโทษไปที่ก็คือไม่อยากโทษคนใดคนหนึ่งอ่ะแต่ถ้าเกิดจะมองไปถึง
อืม
proportion ที่มันใหญ่สุดผมก็คงต้องชี้ไปที่โบลี่ก่อนอ่าตามตรงเพราะว่ามันเอ๊ะหลายครั้งมันเอ๊ะตั้งแต่ปลดทูเคิล
อืม อืม อืม
ผมว่าเฮ้ยมันคุ้มเหรอวะปลดทูเคิลเพื่อมาเอาพอตเตอร์มัน
อืม
อืม
ผมว่าทูเคิลก็ตัว top ผมว่า top ห้าของยุโรปอยู่แล้วอ่ะ
คือถ้าถ้าเป็นแบบสมมุติฐานที่เราเข้าใจกันง่ายๆเนี่ยคือการปลดโค้ชมันต้องเอาคนที่ดีกว่าเข้ามา
อ่า อ่าโดยปกติใช่
ถูกไหมแล้วยิ่งเป็นทีมอย่างเชลซีด้วยอ่ะคือถ้ามันเป็นแบบทีมทีมที่ความคาดหวังมันน้อยกว่านี้คุณจะไปเอาโค้ชที่ที่ประสบการณ์น้อยกว่าเข้ามามันเข้าใจได้แต่อย่างเชลซีคุณปลดโค้ชอย่างทูเคิลอ่ะคือคุณต้องได้คนที่มันแบบดีกว่านี้อ่ะเข้ามาแต่พอมันเป็นพอตเตอร์มันก็แบบมีเครื่องหมายคำถาม
อืม ใช่ ใช่ ครับ แล้วไปล้างระบบเบื้องหลังเขาใหม่หมดมันก็แน่นอนว่าต้องมันมันเริ่มจากศูนย์อ่ะ
ใช่
อืม
อืม
แล้วอย่างนี้ก็ก็มาเออีกรอบสองก็คือไม่ปลดพอตเตอร์สักทีแ
อืม
ใช่
ฟนเชลซีก็กลด่ากันทุกวันว่ามันไม่โอเคปลดได้แล้ว
มีเอ๊ะรอบสามด้วยไหม
เพราะมันก็มีเอรอบสามกับแลมพาร์ดเพราะผมก็ยัง
อืม
แลมพาร์ดผมก็ยังไม่ได้ไว้ใจว่าเขาจะแบบดีกว่าพอตเตอร์แบบเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นซึ่ง
อืม
นั่นแหละ
ครับ
ผมรู้สึกว่าไอการที่มีอำนาจในการปลดโค้ชอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นกับแมนยูมาแล้วตอนที่โซชาไปแพ้หนักๆกับลิเวอร์พูลตอนนั้นแล้วไม่ยอมปลด
อืม
เหมือนความ ความมีแรงความเชื่อในทีมมันมันลดมันจะดิ่งลงไปเรื่อยๆใช่แต่พอมัน
ถ้าถูกเวลามันอาจจะกู้กลับมาได้ แต่ถ้าผิดเวลามันจะยิ่งดำดิ่งไปแล้วกู้อาจจะไม่ทันอะไรแบบนี้ใช่ไหมเคยผ่านมาแล้ว
ถูกต้องคือมันมันเคยเกิดกับแมนยูมาแล้วในชุกโซชาที่มันช้าไปนิดนึงอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็เสียกระบวนไปแต่ว่าเชลซีผมว่าช้ากว่านั้น
ซึ่งถ้ากระบวนการเหล่านี้ที่การน่าจะบอกก็คือมันคือมาจากการตัดสินใจของบอร์ดบริหารที่อยู่ข้างบน
อ่า
อืม
ก็คือท็อดด์
แน่นอน
ต้องเป็นแบบนั้น
โบลี่ด้วยเจ้าของ
ใช่
อืม
ซึ่งก็ก็ตรงตรงกันเราก็มองว่าเป็นเรื่องนั้นแหละ
แต่ผม แต่ผมมองว่าปัญหาของเชลซีมันแก้ได้
อ่า
และจะไม่ใช้ระยะเวลานานด้วย
อืม
เพราะว่าเรามองเนี่ย คือมันเป็นสิ่งที่ทำได้ ขาดอะไร ขาดโค้ช คุณก็แค่ไปเอาโค้ชฝีมือดีเข้ามา
อืม
การขายนักเตะ เรามา list รายชื่อเราเคยทำไปแล้วนะครับ หลาย อี พี ด้วยของเชลซีอะนักเตะขาออก ผมว่ามันขายง่าย
เดี๋ยวเขาก็ขายได้
ใช่ มันขายง่าย เรื่อง financial fair play อะเรื่องปัญหาการเงินน่ะนะ ปรับสมดุลบัญชีอะไม่ใช่เรื่องยากนักเตะแต่ละคนมันรอย้ายออกเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันมีทีมที่พร้อมจะรับไปต่อ แล้วก็ไอ้ขุมกำลังที่มันมีอยู่เนี่ย โอ้โห คุณมานั่งไล่เรียงชื่อ นักเตะมันระดับท็อปทั้งนั้น
ของดีทั้งนั้นแหละ
นักเตะแบบ โอ้โห
อ่า
ฝีเท้าดีทั้งนั้น แต่แค่ที่ผ่านมามันยังหาเนี่ยทำไมมันถึงต้องเปลี่ยน
ถูกต้อง
ทีมเนี่ยร้อยสิบสองครั้งใน สามสิบเอ็ด เกมอ่ะ
ครับ
มันเปลี่ยนเยอะเกิน คือมันต้องแบบได้เซ็ตขุมกำลังที่ดี
อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งมองข้ามไม่ได้คือ ปัญหานักเตะบาดเจ็บ ผมว่าเชลซีเจอเป็นระยะระยะ
อืมก็ด้วยก็ด้วย
นะที่แบบตัวหลักผัดกันเจ็บผัดกันหายไป
อืม
คือมันไม่ไม่อยู่ในช่วง full team สักทีหนึ่งอ่ะ
ครับเห็น
ก็คือวัตถุดิบดีแล้วขาด
อ่า
ดีแล้ว
ขาดแค่เชฟ
ขาดแค่แบบคนที่เข้ามาปรุงแต่งมันแค่นั้นเองอ่ะที่มันไม่ใช่พอตเตอร์อ่ะมันต้องดีกว่านี้อ่ะ
อ่า ทรัพยากรมีวัตถุดิบที่มีอยู่ก็ได้เอาไปเล่นแร่แปรธาตุเงินก็มี
เออเงิน เงินเสริมก็มี
เหลือแค่อย่างที่ขวัญบอกมันเป็นสิ่งที่อ่ะถ้าจะบอกว่าความผิดพลาดในการตัดสินใจของบอร์ดในซีซั่นนี้หลายเรื่องเหลือเกิน
อืม เออ
แต่ถ้าปีหน้าคุณตัดสินใจให้มันถูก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 
ก็แก้ได้แล้ว
ผมว่าแก้ได้เพราะว่าพื้นฐานมี
ให้เปรียบเทียบกับสเปอร์อะเปรียบเทียบกับสเปอร์แม่งโจทย์คนละอย่างเลยนะ <laughs> เชลซีมีตังค์อ่ะถ้าเกิดว่าติดเรื่องของปัญหาการเงินก็แค่ขาย แล้วก็มีตัวที่พร้อมขายอยู่แล้ว มองไปที่สเปอร์
อืม
เงินไม่มี ถ้าจะซื้อต้องขาย
อ่าพออ่ะ
ผอไม่มีด้วย
เออ
เออ แล้วเจ้าของสโมสรแม่งขี้เหนียวอีก
อืม
ไม่ลงทุนอีก เนี่ยมันมันต่างกันแบบอย่างชัดเจนใช
แฟนบอลนี่โหไล่แล้วด้วย แล้วก็แฮร์รี่เคนก็ไม่รู้ยังไงมันวุ่นวายไปหมด
่ เออ วุ่นวายกับเชลซีเยอะ ดังนั้นเนี่ยเชลซีคือปัญหาที่มีทางออก
ครับ
ที่แก้ได้ มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแบบตกต่ำแบบนี้ติดติดกันหลาย ๆ ซีซั่น
ใช่แต่แค่ต้องยอมรับว่าถ้าเอาแค่มาตรฐานซีซั่นนี้อันเดียวแย่จริง
ใช่
จากการตัดสินใจ
อืม
ในการในทุกๆเรื่อง
อืม
ครับผม อ่ะโอเคครับ
อืม
นี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากในวันนี้นะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอีกรอบหนึ่งครับ
ครับผม
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผม คอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ แล้วก็ K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยครับ บริการทุกระดับประทับใจ ฝากรถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next ด้วยนะครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกโดดเด่นชุดแต่งสปอยเลอร์ รอบคันและชุดสติ๊กเกอร์ จี แอล Next Edition ครับ เสริมเอกลักษณ์ด้วยวัสดุแต่งคอนโซล และแผงประตูลายเคฟลาเพลินกับจอ เจ็ด นิ้ว รองรับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มพลังกับเทคโนโลยี หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยครบครันนะครับ พบกันได้แล้วที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ขอบคุณครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ นี่คือทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ เรา สาม คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ